มวยไทยสถานโลกช่วงที่2วันนี้ครับมาดูศึกวันทรงชัยกันบ้างหลังจากที่ชมศึกทหารเสือผ่านไปแล้วคู่แรก ศึกวันทรงชัยครับมวยคู่นี้ชกกันเมื่อวันอังคารที่4เมษายนชาลิต ตอสุนันท์หรือชาลิตอบอวินเก่าครับเขียนในจอทีวีขณะนี้ ครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินวันนี้พบกับฮิปปี้สิงห์มณีครับนักชกรุ่นพี่หรือฉายาโคตรมวยใต้ครับรายนี้นี่สมัยที่กำลังโด่งดังแล้วก็โอ้โหหาคู่ต่อกรนี่ลำบากครับมวยคู่นี้สู้กันตรงที่น้ำหนัก110 ปอนด์ เราก็มาดูประวัติย่อๆของนักมวยทั้งคู่ครับฮิปปี้สิงห์มณีปัจจุบันนี้อายุ 27 ปีเป็นเด็กเกิดที่อำเภอทุ่งสงกับคุณพ่อของฮิปปี้ครับคุณเชิดชูทองครับมาถอดมงคลเองและนี่คือคุณตุ๋ยอบอวินซึ่งเป็นหัวหน้าคณะของทางด้านชาลิตตอสุนันท์
ครับ1-2รวมกันครับคู่นี้ท่านผู้ชมมาชมครับยอดมวยยอดศิลปะด้วยกันทั้งคู่ ฮิปปี้นั้นขณะที่35 โลนั้นก็หาตัวจับยากส่วนชาญฤทธิ์ก็เหมือนกันครับในยุคของเขา30 กว่าโลก็เป็นยอดมวย
ครับก็ถือว่าในช่วงเล็กๆนี่ทั้งคู่ก็สุดยอดมวยเล็กแล้วครับหาคู่ต่อกรนี่ลำบากเลย
ตอนนี้ก็เข้าช่วงที่ต่างคนต่างโตขึ้นมา ฮิปปี้นั้นคงจะไม่โตแล้วนะคุณ
ครับก็คงจะอยู่ ในลักษณะที่ว่าโตครับโตแค่นี้เอง
ครับประมาณ110
นะ
กว่าปอนด์เล็กน้อยนะครับแต่ว่าชาญฤทธิ์นี่อาจจะโตขึ้นไปนะ
ครับ
เพราะโครงสร้างแกยังใหญ่ขึ้น
อยู่กันคนละทิศคนละที่ครับทางด้านชาลิตก็นู่นครับเกิดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองชกมวยมาทั้งหมดก็50 กว่าครั้งดูจะชกน้อยกว่าฮิปปี้หน่อย แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เรื่องของกระดูกมวยเรื่องของการผ่านมวยนี่ ไม่มีความหมายเสียแล้ว
ครับ
อยู่ที่ว่าการฟิตซ้อมใครบำรุงดีมาดีคนนั้นก็รับชัยชนะไป
ครับเรามาดูลีลาการชกของฮิปปี้นะครับ ทำไมเขาถึงได้ฉายาว่าโคตรมวยภาคใต้ นี่ครับแข้งขวาลูกหลอกล่อนะครับการออกอาวุธว่าศอกครับฟันมานี่โอ้โหโดนเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องคิดเลยนะครับนี่เป็นไงฮะ
ครับ
มีรันม้วนแผ่นดินนะมาม้วนกลับไป
มีทุกรูปแบบครับคู่ต่อสู้นี่ระวังอาวุธนี่ลำบาก
ครับแถมด้วยบาทาลูกผลักนะมาสักครู่นี้ มีทุกลูกนะแม่ไม้ทุกลูกของศิลปะมวยไทย
ครับเห็นลูกนี้ลงไหมแทงขวาเข้าไป รุ่นน้องครับทางด้านชาลิตนี่
ซ้าย ไปแต่ละทีนี้แฟนๆโอ้โหโอ้โหเลยนะ นี่นะ
ลากลงไปแล้วนี่ครับ
นี่เป็นลูกที่ฮิปปี้รู้สึกจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ฮุกขวาสอยดาวลูกนี้ขึ้นไปนี่
วันนี้รู้สึกต่อยสบายนะคุณปาก ฮิปปี้เนี่ย เป็นยังไงฮะคุณปากฮะดูอย่างผมหรือเปล่าฮะ
ต่อยสบายเขาบอกว่าวันนี้ผมซ้อมมาดีเลยไม่ต้องวิตกเรื่องของพละกำลัง
นะดูแกออกอาวุธแล้ว ออกอาวุธแบบเรียกว่าไม่ต้องมีความกดดันเลยนะครับ เราดูภาพช้า 1-2 รวมกัน บาทาลูกพักไปสักครู่นี้ ตามด้วยแข้งขวา ชาญฤทธิ์จับแล้วไถนาไถไม่ลงแต่ว่ามีแข้งอัดเข้าไปติดเชือก เนี่ยเข่าซ้ายลูกนี้ นี่ฮะลีลาการออกอาวุธของฮิปปี้ นี่เป็นศอกนะครับ นี่ฮะหนุมานถวายแหวน แม่เตะซ้ายลูกนี้
หลบอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับที่เป็นเหตุการณ์ภายในเวทีในวันนั้น ก็เรียกว่ายังคู่ขี้สูสีแหละครับ Hippy Singmanee นี่ถึงแม้จะเรียกว่าผ่านสังเวียนมาแบบโชคโชนคุณพ่อครับ ถึงแม้จะผ่านสังเวียนมาแบบโชคโชนแต่ก็แม่บนผืนผ้าใบนี่ขาวสะอาดครับ
ครับ เป็นมวยที่แฟนๆเรียกว่าให้ความสนใจนะฮะพอฝีไม้ฝีมือการชกอะไรต่างๆนี่ดูแล้วเนียน ถึงแม้ว่าเขาจะกำศึกมามากแต่แฟนมวยก็ยังศรัทธา
ครับศึกด่างพร้อยนี่ไม่มีครับ Hippy Singmanee รายนี้
ในต่อยในศึกวันธงชัยนะฮะ นี่นะเตะกวาดลานลูกนี้
เดียวทีเดียว้
โอ
ชาลิตก็
ก้นกระแทกเลยนะ
ชาลิตนี่เพิ่งอายุ18 ปีเองครับ
ครับ
ส่วนฮิปปี้ก็อายุ27 ปี
โอ้โหห่างกัน9 ขวบ
ครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับสมัยนี้เรื่องของมวยนี่
เอาละครับ
อยู่ที่ร่างกาย
ตอนนี้ห่มแล้วครับชาญฤทธิ์เริ่มเข้าล็อกแล้วนะฮะ
ดูจะได้วงในครับ
เป็นลูกที่ฮิปปี้ไม่ชอบนะฮะ
จะตีได้ตลอดหรือเปล่า
นี่โอ้โหทั้งเบียดทั้งกระชากทั้งแทง วงนอกต้องของฮิปปี้แน่จับได้กวาดลูกนี้สวยงามนี่ฮะแม่ไม้มวยไทยโคตรมวยจากภาคใต้ สมญานามนี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
ความเก่งกาจเมื่อสมัยตอนที่เขาวุ่นแล้วครับ จนแฟนมวยตั้งฉายาให้โคตรมวยใต้
ครับ คาไว้ชาญฤทธิ์ไม่ได้
มาถึงยุคนี้ตอนนี้ก็ยังมีไฟอยู่ครับฮิปปี้
หลอกล่อและแทงด้วยเข่าซ้าย ดูลีลาเนี่ยการดึงตัวนาคาขนองชน เข้าวัดแข้งขวา นี่ฮะเป็นไงฮะ
สายตาดีครับฮิปปี้นี่
ครับโอ้ แต่ละลูกแต่ละดอก ดูยกที่3นะครับ นี่ฮะขนาดแกโดนดึงและโต้ก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้น เดี๋ยวตัดนะกวาดลานลูกนี้ชาญฤทธิ์หงายตึงเลย เนี่ยดูวงในนะครับ เนี่ยฮะกวาดลูกนี้สวยงามจริงๆ
แข้งซ้ายเข้าไป ชาลิตก็โต้ด้วยแข้งขวา
นี่ฮะคุณ
แข้งซ้ายลูกนี้สกัดครับสกัดการบุกของชาลิต
ฮะ ครับนี่คือแฟนมวยศึกวันทรงชัยนะครับ ล้นหลามครับเหมือนเช่นเคยนะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ยี่ห้อนี้ศึกนี้สามคำจำให้มั่นครับศึกวันทรงชัย
สามยกผ่านไป ชาญฤทธิ์ก็ยังไม่เหนื่อยนะเป็นเด็กที่ปอดใหญ่
พยายามจะเข้าที่วงในแล้วครับเพราะรู้ดีว่าฮิปปี้ไม่ชอบปั้ม
ดูฮะ พยายามจะเข้าแต่ฮิปปี้นี่ไม่เล่นด้วยนะ
ใช้เหลี่ยมครับ
เหลี่ยมช่วย
ซ้ายออกขวาไม่เป็นเป้านี่
ครับ
แข้งซ้ายไปก่อน
ชาญฤทธิ์แกเปลี่ยนสไตล์เหมือนกันนะ แกไม่เข้าไปจับ เฉยๆนะครับตอนนี้มีแข้งนำเอาละพยายามเข้าไปคว้าไม่ได้นะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ถ้าเข้าไปจับเฉยๆแล้วก็ชาญฤทธิ์น่ากลัวหลงเหลี่ยมแน่
อายุยังน้อยแล้วครับ18 ปีเท่านั้นชาลิต ต.สุนันท์รายนี้นี่ น่าจับตามองอีกคนครับ อนาคตข้างหน้าถ้าไม่คิดนอกลู่นอกทางซะก่อนก็ผมคิดว่าแม่น่าจะได้หยิบเงินแสนหรือเงินหลายๆหมื่นแล้วครับรายนี้นี่
ความพยายามดีครับชาญฤทธิ์ ถึงแม้ว่าเข้าไปแล้วยังทำอะไรไม่ได้แต่ก็ยังติดเข้าไปตลอดโอ้มีแข้งซ้ายเข้ามาบ้างแล้ว ครับ ดูฮะลีลาการออกอาวุธของฮิปปี้ เนียนฮะสวยงาม อย่างนี้กรรมการต้องให้คะแนนเลยนะ เขาตอบโต้แล้วลูกออกอาวุธนี่ออกได้ตัว
ลงไปแล้วครับนะครับเรื่องของพละกำลังนี่ต้องยกให้กับฝ่ายน้ำเงิน
ครับ
แต่ถ้าในเรื่องของเหลี่ยมมวยเชิงมวยแล้วก็ฮิปปี้ครับกินขาด
ชาญฤทธิ์หนักใจแน่ครับจับในไม่ได้นี่เป็นเรื่องแล้ว โดนไถลงไหมไม่ลงเอาจับคืนบ้างโอ้โห โอ้โหโดนเขาเกือบเข้าคางฮะ นั่นน่ะนี่ครับเป็นไงฮะล็อกล่างนี่ใช้ความไวใช้สายตาหลบเข้าไปลอดเข้าไปจับ
ป้องกันลำบากครับออกซ้ายออกขวาออกข้างออกเหลี่ยมออกสารพัดครับฮิปปี้นี่จับลูกนี้
ดูไป
โยนแล้วก็แข้งซ้ายมาเฉียว
หมุนออกมานะฮะหมุนออกมาแล้วเตะนะคุณปาก
ครับ
ลีลาแกนี่เหลือรับทัน
ชกยากกับสายตาดีอีกต่างหาก
ดึง ลูก โดนไถดึงเบียดไป เอาคืนนะแข้งซ้ายเตะเข้าไป
สะเทือนไปข้างล่างนะครับโดยครับหัวหน้าคณะของทางด้านชาลิตคุณสุวิทองไหลบุญ
ทางฝ่ายฮิปปี้นั้นยอดคุณพ่อครับเป็นฝ่ายสอนและนี่เป็นนายแพทย์ คงสันคลองเนียมนะครับนายแพทย์ของเวทีลุมพินีก็นำแพทย์มาเช็คด้วยในวันนั้น
เป็นแพทย์เป็นหมอของลุมพินีคือหมอใจเพชรครับเรียกว่าหมอใจเด็ดแตกไม่เยอะจริงๆไม่มีจับครับ
ครับ ครับก็พาพรรคพวกเพื่อนฝูงครับมาศึกษา มาจากทางด้านศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ยกสุดท้ายครับ จะแก้ทางได้ยังไงทางด้านชาญฤทธิ์ นักชกรุ่นน้องต้องรีบเร่งครับโชว์ลีลาเลยฮิปปี้
ตอนนี้ทำอะไรมันก็สวยสดงดงามไปหมดนะ เพราะว่าโอ้โหศอกสั้นตรงนี้ โอ้โห ฟันด้วยศอกซ้ายเต็มเต็มครับกรรมการนับเป็นแค่2นะฮะ
น้ำแข็งไม่ต้องโซดาไม่ใส่
โอ้โห
เพียวๆครับ
เต็มกรามเลยนะครับ ครับเป็นจังหวะสองแรงนะครับสองแรงบวกครับแม่น้ำกระจายเลยชาญฤทธิ์นี่ร่วงอย่างกับนกปีกหักนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะ โอ้เข้ากรามนะครับน้ำนี่เต็มกระซ่านกระเซ็นไปเลยเข้ามาหลังเวทีนี่ชาญฤทธิ์ยังงงครับจำเลขบ้านไม่ค่อยจะได้ตอนนี้ นายแพทย์ต้องบอกว่า ง้างกรามติดติดกันสัก10 หนสินะครับตอนนี้ปฐมพยาบาลอยู่